เมฆพ่อรูปหล่อสิไปไสนอ เมฆน้อยพ่อรูปหล่อจะไปไสนอ จะไปเอาบอนกับพ่อกับแม่บ่ กินยาไปเลยพี่น้อง ไข้หวัดซื่อๆ พี่น้อง ไข้บ่แฮงเฮาได้ดอก
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาบอน เวียกเฮาก็ไปเอาบอนให้หมูเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอามาจาก บ่มีหมูบ่ ไป ไป ไป
ขึ้น ขึ้น โอ้ย ตัวย่านบ่ได้ขึ้นแฮงอีหลีโล มันแดด นั่งข้างหลังบ่ลูก แดดขนาดพี่น้องเอ้ย แดดแฮง แดดแฮง มาฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าหล้าเพิ่นจักเฮ็ดหยัง มาขอบอนได้ พุ่นคนหล่อก็ย่างไปพุ่นละพุ่น เฮ็ดหยังเด้
นี่ เรียกของเอื้อยกะสิหดผักสวนนั่น เฮ็ดบัวมันรั่ว สิหด บัวรั่วเลยซ่อมแซม
สิหดผักบ่ มักมี่มาใส่นี่
มีอะไรเฮือน ดีเอาหมูมี่มากินเลย
เอาน้ำอ้อยนี่
ใจจ้า หวัดดีจ้า พี่น้องจ๋า ปะโต้ น้ำอ้อยนี่
งัว อันนั้น เจ้าบ่นี่
งัวคนในเฮือนนี่แล้ว เพิ่นก็ขายสองโตแล้ว ยันติดขนาดโลก
ส้มบัว มาเอาบอนของเนี่ย เอามาให้แล้วของ
มันนี่บ่หัวบาดนี่เรียบร้อย ในโรงงานจีน
คือเฮ็ดเป็น
ผลิตเองว่ะ ได้พอทำเองได้กะทำไปก่อน เพราะมันก็บ่ได้เพนักหนาหยังหั้นนะ มันก็พอยาได้อยู่
อ่านขึ้นมาส่องเบิ่งลุงแล้วบัดนี้
ผู้หล่อเธอคนนี้ค่ะ นี่มาไม่บ่เฮ้ย ต้องเทียงเลย
แกะให้หลานเนี่ย
นี่เป็นไว้มา ในกระตุกก็มี
ตกได้ ตกได้ สิลงแล้ว ลงบ่ได้ดอกลูก
เอ้ย นั่นเห็นนี่เนาะ
โอ้ เอาบักมี่กูเกลืองัว งัวของเงินพี่น้องทางผัวเพิ่น แต่เฮาก็มาเอาบอนซื่อๆดอกพี่น้อง มาเอาแล้วก็สิเมือ เว้าอีหยังอันนี้ฮะ กะหน้าเพิ่นซอยเอาคักแน่เลยพี่น้อง ซอยใส่ขู่แล้วก็เทเลย มันจังได้หลาย จังเฮิงๆ จังมาเทื่อหนึ่ง
บ่ ไปเฮาบ่เสียเวลาอันนั้นดิ เวลาเฮาต้มแล้วเฮาจับฝึกๆ ใส่หม้อเลย เฮาบ่ต้องไปซอยมัน มันสะดวกกว่ากันเนาะ แม่นบ่ค่อยเว้านี่
เออ แม่นๆ ลูกจะลงเลยได้พุ่น
เออ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เกิบกะถอดได้ บ่ใส่ได้ มันถอดมันดึกถิ่มเองมันได้ หานตูดลงเลย
มือแหละ มือมันสิแหล่เลยพี่น้อง ล้างบ่ออกเลย
ตูดลงแล้ว ตูดลงแล้ว เปื้อนเบิดแหละ ส่งงามๆ นะ อาบน้ำใส่ชุดงามๆ ให้ละ เปื้อนเบิดแหละ เมฆเอ้ย เมฆ อยากลงไปหาพ่อเพิ่น พ่ออยู่หั่น พูนปะ โอ้ มาเบิ่งวิธีอันเอื้อยข่อยซักเสื้อผ้าเขาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอื้อยข่อยซักเสื้อผ้า
นี่สิตัดลงเตาน้อย อันโตหกห้ำอยู่ได้ เดี๋ยวอันใส่เบิดสามเตาได้ ไล่เลี่ยก็ได้
ยังบ่แผบนะ
พักผ่อน เมื่อวานเดี๋ยวพาไปตัดไม้มาเสริม
เบิดแล้วบ่แผบนะ
ยัง
มารอบหน้า
เสริมมาต่างหาก
รอบหน้าจังสิซื้อ
รอบหน้าเขาเจ้ามาทานไปเลย เดี๋ยวซื้อมา
เออ สิซื้อมาให้ แผบ สบู่ ยาสีแข้ว
มาหน่อยมันเกือกอะไรแถวนั้น
เออ เกือกเบิดละ
จิรอฮักกะเผือ จิรอถึงรถไถเหยียบ
อันนี้ตู้ซักผ้าบ่เนี่ย
<laughs> ตู้ซักเสื้อผ้าพี่น้อง ส่งเสื้อผ้าเปื้อนรถติดเหยียบเอาพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตู้ซักผ้าเพิ่น คักขนาดได้ตู้ซักผ้าเอื้อยข่อย
บ่แม่นอ้าบ่
ข่อยเบิ่งดีกว่านี่ ปีนขึ้นปีนลงหาพ่อนี่ ขึ้นมาลูกขึ้นมา โอ้ย เมื่อย เป็นอันเมื่อยได้เพิ่นก็ได้ เป็นอันเวียกเป็นอันงานเนาะ พ่อเมฆ ฮะ เป็นอันเวียกอันงานเพิ่นนี่ก็ได้ เดี๋ยวพอเอาบอนแล้วเขาก็เมือดอก ก็มาเอานี่ที่สิไปซอยเวียกอันพ่อเฒ่าวันอยู่กะนะกะ เฮาก็ชวนเพิ่นลงมาเอาบอนนี่ก่อน หมูบ่มีอันกินล่ะ เบิดล่ะ บ่มีต้ม เมือไปสิได้ต้มบอนให้หมูเลย เออ ไป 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 อ่ะ ไป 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 จิรอ จิรอกับอีหยังแหน่วะอยู่ในนี่ บ่เฮ้ย บ่ มาเจ้าจิรอกับอีหยังแหน่ เออ จิรอกับปลาซิว มีความสุขคันได้พาออกแต่เฮือนมาลินข้างนอกนะนี่ น้องเมฆพี่น้องเอ้ย ถอดเราได้เกิบนะมาฮอดแล้วก็ถอดดึกถิ่มโลด บ่ใส่ เอ้า สิเกือกนอนละบัดนี้ลุกขึ้น เปื้อนเบิดละเสื้อผ้าลูกเอ้ย เคิ่งละบ่
หน้าบ้านนะเด้อ มึงลูดลงลูดขึ้นนะเด้อ
เบิ่งแหน่ซุมเจ้า เที่ยวขึ้นเที่ยวลงกับข้อย อันนี้หลิ้นหมากตะลูด เบิดละส่งละหลิ้นหมากตะลูด ตูดขาดเบิดละ
โอ้ย แต่ก็เริ่มน้อย
แล้วก็ขึ้นมาอีกได้บัดนี้ เดี๋ยวลบขึ้นมาแล้วก็ตูดลงมาอีก
เริ่มน้อยๆ อันนี้หันมักแท้ คือแล้วก็มัน
นี่ ขึ้นมาแล้วก็ตูดลงใหม่
โอ้ย บักกินน้อยเอ้ย เฮ้ย กิน เบิ่งแน่ เวียดเว้ย เวียดหรือเกาหลีเฮ้ย
พ่อเพิ่นก็เอาบอนนะ
ไปเดี๋ยวคอใหญ่คักแท้เลยนะ
สิตูด
มันกระปุกใหม่
สิตูดลงใหม่อีกค่ะเบิ่งเด้อ เปื้อนเบิดเสื้อผ้านะ
คักเลยเนาะ
ส่งก็หากะซื้อให้ได้อค่ะ
โอ้โห
หากะซื้อให้ใหม่
งามแท้ คนเจ้าชู้ ช่างเด้ สิไปเชิมอยู่บ่เฮ้ย จมูกเฮ้ย ใหญ่เป็นบ่าว เชิมบ่เฮ้ย เชิมนี่หล่อเลย บัดนี้เป็นเกาหลีเลย เฮ้ย เฮ้ย แม่ต้องพาไปเชิมเด้อ ขี้ลายมันดังเด้อ ดังบ่มีเด้อล่ะเด้อ
เออ ว่าซั่น
เอาอยู่บ่ละดังจมูกโด่งฮะ
เออว่ะ
ฮะ เอาอยู่บ่ ว่าจะมาเห็นตาหน่อยกัน เห็นนั่นก็เป็น เห็นตาลับตาก็เป็นมาเนี่ย เออ
สิตูดลงอีกก่อน
เออ มันอยู่หม่องเก่า มันมัดในเฮือนก็มีแต่หม่องเก่า เพราะมันใหญ่อยู่ได้ มันอยากไป
นะ ตูดลงแล้วบัด
เออ มันใหญ่
ขาดเบิดละส่งนะยังวะ
อยากไปหม่องนั่นหม่องนี่ ไปเบิดทุกหม่องมาแล้ว เฮ้ย ใหญ่บ่าวเฮ้ย
แพงแท้ได้เสื้อผ้าเด็กน้อยนี่
แพงกว่าของผู้ใหญ่อีก นับแต่เกิบ
ขาด
แพง <laughs> หัวบักไอ้น้อย ยังมีส่วนคือบักไอ้น้อยอยู่
ผลไปลงทางผุนได้มันสิตูดลง
ไปลงทางสูงอีกเนาะ แท้
สิตูด
แบบได้เลย
มันสิเล่นมันก็ตะลูดลง
แล้วทุกอย่างมาให้มึงตะลูดก้นขาดบ่เนาะ
เสร็จอะไรบัดนี้ เสร็จอะไรบัดนี้ เสร็จ เสร็จ เสร็จบัดนี้ เสร็จ
เออ เพิ่นละถนัดอันว่าคันใส่กันทั้งเลยเพิ่น
เทลงเลย
เทเลย ของเพิ่นปั้นใส่กระสอบ ปาดใส่กระสอบเลย มันเป็นอะไร
ขึ้นมาอีกแล้วบัดนี้ เอ้า
เออ
เกือกเปื้อนเบิดเสื้อผ้า
ดีกว่าอยู่แต่ในเฮือน เออ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงออกกำลังกาย เอ้ย มาน้อย
เหื่อสัตว์แล้วผู้ป้า
โอ้ย มาน้อย เฮ้ย
เหื่อสัตว์แล้ว
ว่าคิดจะว่าสิเพิ่นข้ามไปทางคุณบ่ คือเพิ่นสิบ่โผล่มา หันนักเติบจะหึกๆ เลย
ได้หลายมื้อ
แล้วแหละพี่น้อง เมือแล้วบัดนี้
ว่า ถูกบักใหญ่
ฮะ
ลงไปแล้ว
ปลายังวะ ปลาใหญ่หลายโตเลย มันบ่อนวง
ทางพี่คือบ่เห็นพากันมาหว่านซะดอก หว่านแต่ทางพุ่น
น้ำมันกระบกแต่แท้จริงคันหลายคนน่ะได้หลาย ปลาใหญ่ค่ะ
มือยังสะอาดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้แล้วแหล่เลยนะ
เอาถืกลูกได้น้ำย่อยๆ อันนั้นนะ
บ่ น้ำขี้มือ
อ้าว ถืกหัวลูกซะแหละ โอ้ย
บอล เออ
ก็น่าเป็นเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้อง ตัดมือ
พี่น้อง ปัดหลายยืมรถไป
สิได้เมือแล้ว ผู้ที่น้องเมฆได้ย่างเลาะลิ้น โอ้ย อันแหลมๆ สิแทงลูกแล้วนะ จักจั่นค่ะ คือฮ้องดีดีค่ะ พอเฮาไปแงนติดน่ะบ่ได้มีได้พี่น้องเอ้ย ลำบากแท้ๆ ที่จักจั่นเนี่ย โอ้ย ตายห่า บ่ได้ดอก ขาก้านยามมื้อแลงคืออยู่ คือเขาเว้านะ เยื่องแล้วไปสะเหล่ามันตกลงมานะ นั่นได้อยู่ เนาะจิหล่อเนาะ เนาะจิหล่อเนาะ บ่มีขนมมาให้กินซ้ำจิหล่อ บ่มีขนมไข่มาให้กินซ้ำ จ่อยแท้มึงนี่ไปอยู่นำกูจักกะอ้วนบ่
โอ้ ตัวใดถูกของกินเนาะ
ฮะ คอหล่าบ่จักโตหนึ่งฮะ
บ่ บ่เฮ้ย มันจับเป็ดจับไก่
มันคอเอาตัวผู้แล้วบ่เอาตัวแม่ บ่อยากได้ลูกมัน บ่อยากเลี้ยงลูกมัน เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย ปลาหลายังยืมรถอยู่พอดีเลย ป้า ตัวสัตว์ลงไวขนาดผู้ อ้าว ล้มแล้ว เฮ้ย ไปแม่เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดรถล้มฮะ ค่อยลงมาแล้วว่า ป้า สัตว์ลงแฮงอีหลีเมื่อกี้นี่ หยุด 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 หยุด
ล้มพลิกบักหิน
ไปได้เจ็บบ่
แต่มันล้มอยู่หม่องเดียว ล้มพลิกบักหินใหญ่หั่น มันพลิกเดียว
โตอันนี้ได้
ถลอกพี่
คงบ่ค่อยลง โอ้ย ตายเลยอันนี้
ค่อยลงอยู่ อดมันไปพลิก
คือมันทางอันมันสั้นแท้ คือบ่มาทางนี้เอา
เจ้าเขาก็ยังบ่ได้เป็นนะ มันไปพลิกเป็นบักหินก้อนใหญ่หั่น อยู่หม่องล็อกคุมมัน
เจ้าซัดลงตะพุ่นบักไวๆเลย เจ้าบ่บีบเบรกเลย ข้อยแนมเบิ่งนั่น
ทะเลาะกันนี่ ทะเลาะกันนี่ มันใครอยู่ ยังล้มอยู่หม่องเดียว แต่มันเจิดนะ มันสิเบิดหลายอยู่ มันเจิดแล้วมันสิหมุนหลายอยู่นี่
โอ้ย
มันล้มพลิกอยู่หม่องเดียว
บ่เจ็บแล้วก็ย่าดอก ขาดบ่สายเบรกนี่ ขาดเลยได้นี่
ถลอก
หลุดเลยได้นี่
ถลอก ถลอก
แตกเบิดไข่นะ กินโลด
มันพลิกอยู่หม่องเดียวเว้ย
ถลอกเบิดแล้วนี่ ถลอกตื่มแล้วนี่
ถลอกหินแห่
ถลอกหินเบิดแล้วนี่
เดี๋ยวมันล้างออกเลย
ถลอกหินอยู่หม่องเดียว แต่มัน
ย่านตะหลดแล้วแหละทับเพิ่นเจ็บนะ
สายเบรกมันคือกลับมาทางนี้วะ
นั่นแล้วมันทับ มันทับถลอก
ซ่อมมึงดู
มันทับถลอกเบรก
คันเร่งนี่ อันนี้คันเร่ง
มันสิได้อยู่บ่เลย
ได้ เบรกมาก็ยังได้อยู่ แค่มันถลอกเบรกนี่คือ เบรกก็ยังได้อยู่ มันบ่ได้หลุด แค่มันถลอก
ตัวนี้ก็คันเร่งเนาะ
แต่ว่ามันล้มอยู่หม่องเดียวหั้นนะ
ตัวได้เบรกวะ
ค่อยลงเทื่อหน้า เขาละบีบค่อยแต่กินเบิดแล้ว งัวกินเบิดแล้ว งัวกินเบิดแล้ว มันเอาไปแล้ว อุ้ย เอาไปซะ ยากซะอะไร
แก่ใจมันเขา
เอาพี่น้องเอ้ย หลับมานำรถ ก็เลยโจมลงอู่เลย หลับมานำรถ อยากนอนแฮง หลิ้นเมื่อย ปีนขึ้นปีนลงอยู่แถวเถียงค่ะ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเข้ามารับชมเด้อ